สวัสดีครับนะครับ ก็เจอกันนะครับผมอีกเช่นเคย นะครับสินค้ามือสองอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับ เพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับวันนี้นะครับเรามีสินค้า ประเภทของคอร์สดิจิตอลนะครับตัวนี้เป็นDBX นะครับ PA นะครับตัวนี้เป็นคอร์ส3ทาง ซึ่งก็สามารถเล่น2ทางได้ นะครับใครที่ สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเข้ามากันได้เลยเด้อนะครับ 063-056-4876 นะครับก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องป้องไป <laughs> นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากช่องเครื่องเสียงเล็กๆนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนเพลงคนนี้ <laughs> นะครับ อ่ะนะครับผมวันนี้นะครับเรามาพูดถึงนะครับสินค้าของวันนี้กัน นะครับตัวนี้เป็นคอร์สดิจิตอลนะครับคอร์สดิจิตอลคนนี้ <laughs> ดิจิตอล DBX 26เอ้ยไม่ใช่260ครับตัวนี้เป็น PA นะครับตัวนี้เป็นงานเกรดนะครับเกรดดีมากนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวแท้นะครับไม่ใช่ตัวแท้นะครับผมแต่ตัวนี้เป็นงานเกรดพรีเมียมเลยนะครับใครที่สนใจวันนี้นะครับราคาย่อมเยานะครับสิ่งที่เราตั้งไปให้นะครับนั่นก็คือเป็นการ เล่นแบบ2ทาง นะครับแต่ถ้าข้อมูลเชิงลึกยังไงผมไม่เข้าใจนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเอาเป็นข้อมูลเบื้องต้นพอสังเขปแล้วกันนะครับวันนี้นะครับราคา นะครับฟ้าปิ้นแน่นอนพี่น้องนะครับราคาฟ้าปิ้นแน่นอน <laughs> นะครับเสียงดีนะครับดิจิตอลนะครับถ้าใครมี พอมีความรู้เบื้องต้นนะครับพอที่จะ ปรับแต่งได้นะครับผม จะแนะนำให้ซื้อนะครับแต่ใครที่เอาตามแฟชั่นเฉยๆนะครับยังไม่มีความรู้เบื้องต้นเลยนะครับอันนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับพี่น้องครับไม่ใช่ว่าจะขายอย่างเดียวนี่พี่น้อง นะครับต้องให้พี่น้อง ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน นะครับว่านะครับเอาไปแล้วมันใช้งาน ตัวเองใช้เป็นแหละนะครับตั้งเป็นพื้นฐานตั้งเป็นนะครับค่อยเอานะครับพี่น้องครับนะครับแต่เรื่องถ้าใช้เป็นผมรับประกันว่าเสียงดีแน่นอน นะครับเสียงดีแน่นอนนะครับการปรับแต่งอิสระนะครับ E ของ EQ นะครับแต่ละช่องนะครับแยกให้อิสระกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสภาพโดยรวมนะครับมาดูกันนะครับ สภาพโดยรวมนะครับตรงนี้นะครับก็ ช่วงที่ขนส่งมาครับก็จะทำ หูงอนิดนึงนะครับแต่ผมดัดคืนเรียบร้อยนะครับ ภายนอกก็ประมาณ 80% นะครับ 80-90% ได้อยู่เด้อ นะครับ ตอนนี้ผมใช้งานเป็น2ทางนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นะครับ สองทางก็ ไอตัว PA นี่มันจะระบุไว้เลยนะครับเห็นไหมครับ low mid นะครับแล้วก็ high นะครับ low ก็คือสามารถใช้ช่องไหนก็ได้นะครับ1 2นะครับ mid ก็สามารถใช้ช่องไหนก็ได้นะครับผม นี่ที่เขียนไว้กำกับนี้นะครับ1 2นะครับกลางไอแหลมก็1 2นะครับได้หมดนะครับแต่ตอนนี้ผมเล่นเป็น2ทาง นะครับเล่นเป็น2ทางใช้ low ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็กลางแหลมนะครับข้างหนึ่งนะครับผมจะต่อแบบนี้ นะครับใครที่อยากจะใช้ งาน2ทางนะครับตัวนี้ ได้ไปแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับพี่น้องครับนะครับวันนี้นะครับราคาแสบตูดแน่นอน นะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมลึกๆนะครับการปรับแต่งนะครับผมก็ ยังไม่ ละเอียดพอนะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะนะครับก็ศึกษานะครับเหมือนกับพี่น้องเรานี่แหละนะครับศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมทดสอบ นะครับซาวสักหนึ่งผลงานกลำบุญดิ <laughs> นะครับโอ้นะครับพี่น้องครับนะครับส่วนสิได้สินค้ามาแต่ละโตพี่น้องเอ้ยนะครับบางโตก็ลุบทุนนะครับบางโตสั่งเก็บปลายทางพี่น้องก็บ่รับของนะครับพอบ่รับแล้วนะครับค่าส่งก็โตกมาหา นะครับทางพี่เต็มๆครับพี่น้องเด้อขอความกรุณานะครับขอความร่วมมือนะครับกับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงพูดแล้ว <laughs> นะครับเมื่อสั่งสินค้าเก็บปลายทางไปแล้วรบกวนนะครับรับสินค้าด้วยนะครับปลายทางค่าส่งแพงมาก นะครับปกติแล้วนี่มันจะพูดถึงการไม่รับสินค้านี่มันจะผิดกฎหมายด้วยพี่น้องนะครับสั่งปลายทางไม่รับสินค้าคือผิดกฎหมายนะครับเนี่ยนี่เราก็หยวนๆกันเนาะเป็นพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับมีปัญหาอะไรเราก็โทรคุยกันได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเลือกซาวแป๊บหนึ่งนะครับ เชิบ สักครู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับคงจะไม่รอดพ้นสาวอาจารย์หลิวที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเปิดเครื่องเลยนะครับ ส่วนโปรแกรมหน้าคราวตัวนี้นะครับซึ่งลงไปเมื่อวานนะครับผมนะครับใครที่ รู้ตัวว่า สั่งจองไว้แล้วนะครับผมกรุณานะครับทักมาด้วย นะครับไม่ว่าจะ ท่านแจ้งมาว่าจะโอนตังวันนี้นะครับไม่งั้นผมจะให้คิวต่อไปนะครับที่รออยู่นะครับอ่ะนะครับชนิดนี้เป็นกลางแหลมนะครับที่ผม ใสละเอียดดีมากนะครับ เปิดแรงไม่ได้นะครับพี่น้องครับหน้าโรงเรียนนะครับ ไฟแจ้งสถานะนะครับก็ขึ้นปกติหมดนะครับ ไฟหน้าจอนะครับนี่หน้าจอนี่ชัดเจนดีมากเลยนะครับนี่ครับหน้าจอนะครับ นะครับ โอเคนะครับเอาพอสังเขปแล้วกันนะครับผมก็การใช้งานครับผมปกติดีนะครับหน้าจอนะครับตัวหนังสือชัดเจนดีนะครับเสียงละเอียดดีมาก นะครับผมย้ำนะครับพี่น้องครับย้ำนะครับใครที่นะครับมีความรู้เบื้องต้นในการปรับแต่ง นะครับในการปรับแต่งเสียงอะไรต่างๆนะครับค่อยซื้อนะครับใครที่นะครับอยากจะตามแฟชั่นเฉยๆนะครับว่ามีแล้วดูดีดูเท่นะครับอันนั้นผมไม่แนะนำให้ซื้อได้พี่น้องเด้อ นะครับ นะครับก็ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ 063-056-4876 นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทางส่วนของ LINE นะครับก็เบอร์เดียวนี่แหละพี่น้องนะครับแอดไลน์เข้าไปเลยนะครับหรือว่าใครจะโทรสายตรงก็เบอร์นี้เหมือนกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับวันนี้นะครับจัดราคาแสบตูดให้กับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงไปเลยคุณดิ <laughs> นะครับมอเตอร์ไซค์มา1คันนะครับ <laughs> นะครับราคาวันนี้ครับผมจัดให้ในราคา 3,900 บาทอุ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับถือคักถือแน่พี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้นะครับเฝ้าเลยพี่น้องครับ 3,900 บาทส่งทั่วไทยบวกเพิ่ม100 บาทนะครับส่งทั่วไทยบวกเพิ่ม100 บาทนะครับช่วงนี้งดปลายทางนะครับเพราะว่าตอนนี้หมุนเงินไม่ทันบุ้ย <laughs> นะครับอ่ะพี่น้องครับผู้ใดสนจิตสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับพี่น้องครับผมคลิปนี้จากลากันไปนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสบายดีสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ